จ้าเอ๋จ้าเอ๋มาเจอกับผมอีกแล้ว <laughs> วันนี้พามาชม ที่ดิน เกือบ5 ไร่พี่ เนี่ยก็จะเป็นด้านหน้าติดคอนกรีต ด้านหลังติดคลองน้ำฮะ ด้านหน้าด้านหลังติดกว้างเท่ากันครับ ก็น่าอยู่ประมาณสัก70 เมตรฮะ อันนี้โฉนดเกือบ5 ไร่ เจ้าของขายยกแปลงครับพี่5 ล้านบาท ห่างจากถนนบายพาสเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก กิโลครึ่งน่าจะประมาณนี้ฮะห่างตัวจังหวัดประมาณ2 กิโล ห่างตลาดเท่ง2 กิโลครึ่งถึง3 กิโลประมาณนี้ฮะ
Okay.
อันนี้การเดินทางก็รังสิตนครนายกเลยฮะ85 โล ถึงแปลง เดี๋ยวเราจะให้ชมด้านนี้ฮะเดี๋ยว ผมจะให้ดูคือ ที่เห็นกอไผ่ก็คือหลังแปลงคือเราของเราก็จะเป็น คลองน้ำ เป็นคลองน้ำตอนนี้ก็ทำนาอยู่ฮะทำนาอยู่ ก็ประมาณกว้างประมาณน่าจะอยู่ประมาณสัก70 เมตรนะ หลังหน้าเท่ากัน ความกว้างก็จะต่ำกว่าคอนกรีตประมาณ50 เซนครับ
Okay.
ที่หัวคะนาฮะเป็นพื้นนาเนาะ อันนี้แปลงนี้น่าสนใจก็คือ ที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม จัตุรัสเนาะหลังติดคลองน้ำห่างตัวจังหวัดไม่ไกล ฮะ การเดินทางก็ง่ายฮะ จะไปตลาดซื้อกับข้าวก็โอเคนะฮะ จะเป็นทางลาดยางน้ำไฟประปาพร้อมฮะ
Okay.
น้ำไฟประปาพร้อม ก็จะมีเพื่อนบ้านฮะเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนบ้านนะ เยอะแยะมากมายซ้ายบ้านซ้ายขวาซ้ายขวา แปลงนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันแปลงหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเบอร์โทรก็ 092 380 4583 ครับ ครับ สวัสดีครับ